สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนขาวันนี้ไม่มีมารยาทหน่อยนะคะ วันนี้วิไลขอแบบบ่มีมารยาทแน่ เพราะว่าอากาศมื้อนี้แดดมาซาพี่น้องคะสวยแล้วสวยประมาณ9 โมงกว่าสิ10 โมงแล้วยังมีหมอกเต็มอยู่วิไลกับพ่อใหญ่ก็เลยขี้คร้านที่สิออกจากรถพ่อใหญ่ตื่นล้างหน้าแปรงฟันพ่อใหญ่กินอาหารเช้าแล้วกินขนมปังกินกาแฟแล้วเรียบร้อย วิไลยังอันนอนอยู่อันที่นอนอยู่ค่ะ พี่น้อง วิไลขี้คร้านลุกค่ะ ลุกก็บ่ไปเฮ็ดหยังลุกก็ไปนั่งจ้องขี้ตากันซื่อๆ <laughs> ก็เลยก็เที่ยวตอนนี้ก็มาฮอดเมืองอีหยังเกาะลูเบกลูเบกนี่แหละพี่น้องค่ะก็ไปหลายเมือง <laughs> ไปไงหัวเราะ <laughs> ลูเบก
Lübeck.
ลูเบก
Ü.
บ้านนี้ก็ออกจากบ้านวิไลเอาข่าวๆเนาะวิไลเดินทางมาจากประเทศไทยกับวันที่18ค่ะพี่น้องค่ะจากบ้านเฮาก็คือวันที่18เนาะวันที่18ตุลาเนาะค่ะพี่น้องกลับมาฮอดนี่ก็ตี 5ของเช้าวันที่19เนาะจ้ะอ๋อแม่นแม่นล่ะ <laughs> สับสนกับเวลาค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้วิไลมาฮอดประมาณอาทิตย์หนึ่งวิไลจังปรับสภาพตัวเจ้าของได้คือว่าบ้านเฮาถ้า2 ทุ่มวิไลอยู่บ้านเนาะวิไลเป็นคนนอนเร็วเนาะเพราะว่าปกติก็บ่ค่อยเบิ่งละครหลังข่าวอยู่แล้ว ประมาณทุ่มกว่าๆหรือ2 ทุ่มประมาณ2 ทุ่มบ้านเฮานี่ล่ะ2 ทุ่มหนังยามมื้อแลงจบก็สิข่าว2 ทุ่มมึงสิวิไลก็สินอนแล้วก็สิเล่นโทรศัพท์ปั๊บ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 ก็ขันนอนบ้านนี้พอมาถึงเยอรมันถึงเยอรมันนอนอยู่บ้านได้2 คืนเนาะนอนอยู่เฮียนได้2 คืนบอกพากันออกพอออกเดินทางมาแล้วบ้านนี้ก็เอาพอตะนางมานำรถเนี่ยพี่น้องค่ะวิไลสิมีความรู้สึกว่าประมาณ4-5 โมงแลงของประเทศเยอรมัน วิไลสิเมื่อยนางหาวอดวอดวอดติดกันอยู่2-3มื้อพ่อใหญ่ว่าเธอกำลังปรับสภาพอยู่เพราะว่าย่ามถึงเวลาเธอนอนอยู่พุ่นทางพี่มันก็4-5 โมงแลงเมื่อยบ้านนี้นั่งรถมานำพ่อใหญ่พ่อหยังพี่น้องค่ะย่ามมาย่ามเมื่อยเนาะก็คือว่าย่ามเจ้าของง่วงนอนนะคะพี่น้องคะหมากองุ่นนะคะคือนิ่งเป็นหลับขยับเป็น <laughs> คือว่านิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินนะคะเอาแดกมันก็สิบ่ม่วนเนาะค่ะปากนี่บ่ได้ว่างกินอยู่ตลอดกินหมากไม้กินอยู่ในรถกินมานำทาง คือว่าพ่อใหญ่ก็บอกว่านอนโลดบ่ต้องนั่นเพิ่นขับผู้เดียวได้เพิ่นนั่นผู้เดียวแต่ว่าเฮาก็อยากนั่งคู่มาแล้วก็อยากแบบคุยมีหมู่คุยหมู่หยังบ่ให้เราเหงาเนาะค่ะ ถ้าตอนมานี่ ออกจากมิวนิกมาฮัมเบิร์กเนาะค่ะเนาะฮัมบวร์กนั่นแหละค่ะ ประมาณ700กิโล Wie viel Kilometer von Hamburg? 700 ja
Ja.
เหมือนเช่นนั่นล่ะพี่น้องค่ะ
Ja, 780.
Ja, 87.
780.
อัน780กิโลจากอันมึนเชียนมาอันฮัมเบิร์กเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮานั่งรถบัสจากขอนแก่นจังวิไลลงกรุงเทพเนาะสมมุติว่าบ่นั่งเครื่องนี่แต่เฮานั่งรถ เป็นรู้สึกว่าอันโดนโดนนะพี่น้องค่ะ เป็นรู้สึกว่าเมิดมื้อก็เป็นรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเพราะ บ้านนี้นั่งรถมาอัน ตอนมานั่นพ่อใหญ่ขับ อันทางมอเตอร์เวย์เนาะบ้านเพิ่นเอิ้นเอาโตบานเนาะบ้านเฮาก็เอิ้นทางมอเตอร์เวย์ล่ะบ้านนี้ มันก็เบื่อเนาะมันบ่มีหม่องธรรมชาติเบิ่งมันเป็นแบบว่าบ่ได้แล่นแล่นตามหมู่บ้านนั้นทุกบ้านนี้คือนั่งมาอย่างเดียว วิไล <laughs> กินนั่นหมากองุ่นผู้เดียวหมด4โลพี่น้องค่ะ <laughs> บ่ได้กินดอกบ้านเฮาเอิ้นซาแตก มานี่ กามากะเที่ยวเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าวิไลกับพ่อใหญ่เดี๋ยวบ่เจาะจงว่าเดี๋ยวบ่พี่น้องค่ะเพิ่นจะสว่าเว้าคำเก่าเถอะเนาะวิไลอธิบายการท่องเที่ยววิไลอธิบายการเดินทางของวิไลกับพ่อใหญ่ก็คือว่า พากันขับตะล่อนไปเรื่อยค่ะ พี่น้องขับตะล่อนไปเรื่อยคือว่าขับไปเรื่อยๆพอหมู่บ้านนี่งามพ่อใหญ่ก็หยุดถ่ายหันถ่ายนี่เบิ่งนั่นเบิ่งนี่คือพ่อใหญ่เล่าก็มักคือกันค่ะว่าพ่อใหญ่ เรามักเป็นคนแบบเก็บเกี่ยว รูปภาพ เก็บเกี่ยววิดีโอ อันเราเคยเปิดวิดีโอตั้งแต่สมัยเราอายุ25 26พุ่นให้เบิ่งตอนเราจีบกับเมียเราใหม่ๆจนกระทั่งว่ามีลูกมีเต้าเราเอาเบิ่งให้เมื่อตั้งแต่เราเป็นบ่าวส่ำน้อยก็มีค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เรามักฟิล์มเก่าๆสมัยเก่าๆกล้องเก่าๆสมัยเก่าๆของพ่อใหญ่เต็มเพราะว่าเราเป็นคนที่มักถ่ายรูป เราว่ากล้องตัวแรกของเราที่เรามีเงินซื้อเป็นของเจ้าของก็ยังอยู่เท่าซุมื้อนี้เราเก็บหมดแต่ว่า ขอบคุณวิไลขอบคุณกำลังใจทุกผู้ทุกคนที่เขียนคอมเมนต์มาว่า อีหยังล่ะ <laughs> ให้เอาใจพ่อใหญ่หลายๆสิได้อยู่กับพ่อใหญ่สิได้ก็คือบ่ต้องเอาใจหรอกค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ให้ใจวิไลเต็มร้อยอยู่ล่ะค่ะแต่ของว่าการที่จะมาอยู่ร่วมกันตลอดไปพ่อใหญ่กะ วิไลอธิบายไปแล้วเนาะในเพจชีวิตเมียฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาไปเบิ่งได้แต่บัดนี้ คือผ่านไปหนึ่งเรื่องผ่านไปหนึ่งเรื่องที่พ่อใหญ่ว่าโอเคเสร็จสรรพไปหนึ่งเรื่อง เพิ่นขายบ้าน เพราะว่าบ้านนั้นเป็นบ้านสมสางนำกันเนาะที่เพิ่นกับเมียเพิ่นแล้วบ้านนี้ เพิ่นกับเมียเพิ่นก็ตกลงกันว่าอันบ่อยากกันสิบ่อยากสิหย่าก่อนที่สิขายบ้าน เพราะว่าเรื่องภาษีในประเทศเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็บ่ค่อยฮู้วิไลก็บ่อยากไปเซ้าซี้บ่อยากไปถามเพราะนี่ ต่อไปก็คือว่า ปีหน้าเพราะว่าเพิ่นซอยเพิ่นถึงว่าเพิ่นสิเลิกกันพ่อใหญ่เพิ่นบ่อยากมีปัญหากับลูกกับเมียเนาะค่ะพ่อใหญ่เพิ่นอยากแบบว่า ถึงจะเลิกกันเพิ่นมามีวิไลแล้วก็เพิ่นเลิกกับเมียแล้วเพิ่นมามีวิไลแล้วเพิ่นก็อยากคุยกันด้วยดีกับเมียเพิ่นอยาก contact กันด้วยดีกับเมียเพิ่นกับลูกกับเต้าอยากให้เป็นคือเก่ากับเพิ่นก็เป็นคือเก่าค่ะเพิ่นก็ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็ว่าโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคป่านนี้เรื่องต่อไปก็คือเรื่องการที่เพิ่นว่าสิหย่ากับเมียพ่อเพิ่นหย่ากับเมียเพิ่นว่าถ้าวิไลเฮ็ดตัวดีบ่ขี้โมโหเพิ่นจังสิแต่งว่าซั่นว่า <laughs> พี่น้องค่ะ วิไลเป็นคนนิสัยที่แบบวิไลขี้วีนค่ะพี่น้องค่ะวิไลขี้วีนวิไลขี้จ่มเป็นแม่ยิ่งที่ปั๊บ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 จ่มดูอีหลีอีหลออีหลอกระดอกกระเดีย <laughs> วิไลก็เคยบอกให้ฟังแล้วเนาะ วิไลเป็นคนจ่มเก่งก็จริง แต่วิไลเป็นอีกอย่างหนึ่ง ความที่ว่าเฮาเป็นวัยทองพี่น้องค่ะ ความที่ว่าเฮาเป็นวัยทองเฮา อารมณ์ขึ้นอารมณ์ลง มันผัดมาเป็นตอนที่อยู่กับพ่อใหญ่แล้ว ขี้งุนงิดง่ายสิแม่ค่ะ ถ้าเป็นพ่อชายผู้อื่นก็เตะวิไลทิ่มล่ะค่ะ นี่ผันเป็นพ่อใหญ่เนาะเพิ่นก็ฮักอีหลีเพิ่นก็ ฮักและเอ็นดูวิไลก็ขอบคุณเนาะที่พ่อใหญ่ มีความเอ็นดูความสงสารหรือว่า ฮักวิไลด้วยใจจริง แต่ถ้าโตวิไลก็ฮักเราอยู่ความฮักมันไม่ได้มีสิ่งใดมากางกั้นเนาะความฮักก็คือบ่จำเป็นต้องว่า คุณรวยจังซั่นจังซี่ถามว่าผู้อื่นว่า วิไลก็ได้ฝรั่งขี้นกบ้านกับหลังมอซ้อรถกับบ่มีขี่ท้องกับบ่มีใส่วิไลบ่ได้แค่ดอกค่ะ ขอให้แค่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ดูแลในสิ่งที่วิไลขาด วิไลกะดูแลในสิ่งที่พ่อใหญ่ขาดกะอารมณ์อร่วย แต่ว่าทางเพิ่นน่ะซอยเฮาหลายกอเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> อันเว้ายาวก็สิยาวไปพี่น้องบาดนี้ ก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงสำหรับพี่ๆที่คอมเมนต์เข้ามาเราสิคอมเมนต์ประจำประจำนะคะพี่คนหนึ่งเราสิคอมเมนต์เข้ามาประจำว่าอยากให้วิไลมีความสุขกับพ่อใหญ่อยากให้วิไลมีถึงมื้อที่ว่า พ่อใหญ่แต่งกับวิไล พี่น้องคะวิไลก็อยากแต่งอยากแต่งเด้อค่ะ แต่ว่าให้เวลามันเป็นไปเนาะเนาะเฮาสิไปบังคับเพิ่นจังสันจังซี่ให้มันตามใจเฮาบ่ได้เฮาก็ต้องตามใจเขา เขาพร้อมในส่วนที่เขาสิพร้อม เขาพร้อมในส่วนที่ เพราะว่าพ่อใหญ่เราคิดว่าเราเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ขึ้นไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตามที่เรากำหนดมันก็เป็นคือเราว่ามาอีหลี7-8 ปีที่ฮู้จักกันมาแล้วเราเว้าว่าเออเป็นจังซี่จังซี่เด้อถ้าเธอเฮาสิอยู่นำกันฉันต้องเป็นจังซี่จังซี่มันก็เป็นไปตามครรลองที่เพิ่นวางไว้อีหลีพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้เสร็จสรรพไปหลายเรื่องเหลือคือเรื่อง เหลือสองเรื่องสุดท้าย ก็คือแต่ว่าตอนนี้เพิ่นขอบอกว่าซอยเหลือกันก่อนนะคะพี่น้องค่ะสำหรับวิไลจังใดก็ได้แม่นแต่งหรือบ่แต่งเพิ่นก็ดูแลวิไลอยู่แต่ว่าความเป็นจริงเพิ่นก็อยากให้มันแล้วๆไวๆเพิ่นก็อยากเอาวิไลมาอยู่เยอรมันล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะบ่ต้องเฮ็ดเดินเรื่องวีซ่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาเพราะว่าการเดินเรื่องวีซ่ามันก็เสียค่าใช้จ่ายคือกันไหนสิค่าธรรมเนียมไหนสิค่าเดินทางขึ้นลงกรุงเทพไหนสิค่าโรงแรมที่พักไหนสิค่าอยู่ค่ากินเฮ็ดแต่ละเที่ยเนี่ยบ่แม่นเสียน้อยๆพี่น้องค่ะอันเฮาบ่ได้ไปจ่ายค่าบริษัทเฮ็ดวีซ่าก็ซ้ำเฮาวิไลเดินเรื่องเองแหละค่ะพ่อใหญ่ส่งเอกสารให้วิไลไปยื่นไปหยังเองเรียบร้อยแต่ว่าการใช้จ่ายการไปมาแต่ละครั้งมันก็หมดไปหลายหมื่นเหมือนกันนะพี่น้องคะไปไปมามาใช้สิค่าโรงแรมใช้สิค่านู่นค่านี่เฮาคิดว่า เฮาไปแบบประหยัดมันก็บ่ประหยัดมันก็เสียคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็เลย กระทาเนาะค่ะกับพ่อใหญ่ว่าบ่เกินปีนี้ดอกว่าซั่นว่าบ่เกินปีหน้าดอกว่าซั่นว่าแต่ถึงว่าแต่วิไลก็ต้องเก่งภาษาคือกันเพิ่นก็อยากวางแผนให้วิไลแล้วว่า อยากให้วิไลเฮ็ดงานเฮ็ดการเก็บเงินเป็นของเจ้าของเพิ่นก็ว่าถึงเธอมาอยู่แล้วเธอเฮ็ดงานเฮ็ดการเงินทุกบาททุกสตางค์มันก็เป็นของเธอเธอบ่จำเป็นมาออกค่าใช้จ่ายหยังดอกเพราะว่าเงินที่เพิ่นอยู่เพิ่นกินกับพ่อสำหรับตัววิไลบ่ต้องไปเฮ็ดงานก็ได้แต่แห่งว่าวิไลก็อยากเนาะก็อยากมีเงินเป็นของเจ้าของนะพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่ก็วางไว้แบบว่าอยากให้วิไล จังใดล่ะ ถ้าวิไลอยากเฮ็ดงานจังซี่แหมค่ะถามจริงๆวิไลก็อยากเฮ็ดล่ะค่ะถ้ามาอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งวิไลก็อยากหางานเฮ็ดล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเงินทุกบาทก็เป็นของวิไลเนาะงวดก่อนที่วิไลมาวีซ่าปีนึงวิไลก็ไปเฮ็ดงานล้างจานในร้านอาหารอันได้แต่ละเดือนมาวิไลก็ดีใจถึงว่าจะบ่มาแค่400กว่า450ยูโรกันก็โอเคอยู่พี่น้องค่ะก็พอใจอยู่เด้ภูมิใจเก็บเงินเขาในแบงก์เจ้าของก็ภูมิใจพ่อใหญ่เราบ่ยุ่งบ่เกี่ยวดอกค่ะเพิ่นบ่ได้ว่าเธอมาซอยค่านั้นค่านี้บ่ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างพ่อใหญ่บอกว่า ถ้าเธอหาได้มันก็เป็นเงินของเธอเธอสิเฮ็ดหยังก็ได้เธอสิไปให้ลูกให้เต้ากับเรื่องของเธอแต่ว่าการใช้จ่ายในบ้านเนาะเพิ่นโอเคอยู่แล้วสำหรับตัวเพิ่นนะคะพี่น้องคะเอาเว้ายาวมันสิยาวค่ะพี่น้องคะ <laughs> พอสิตื่นได้แล้วละสวยได้แล้วแดดบ่มีค่ะพูดนางหัวเราะลูแบก <laughs> เอาพี่น้องแล้วเบิ่ง พูดละค่ะนางจะพูดอ้าวเบียร์แต่มื้อคืนบ่ทำเก็บขวบลงอยู่ <laughs> ลูแบกฮัลโหล
Lübeck.
โอเค bye bye FC ขอบคุณครับ FC
ขอบคุณครับ